สวัสดีครับท่านทั้งหลาย วันนี้ ช่วงบ่ายๆนะ ผมได้มีโอกาสเข้าไป อ่า อ่านโพสต์ ซึ่ง เป็นกระทู้ที่สมาชิกของกลุ่มธรรมะกลุ่มใหญ่นะ อืม ท่านสมาชิกท่านตั้งกระทู้ขึ้นมาว่า เมื่อเราให้อภัยเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ท่านรู้สึกเช่นไรก็คือถามเพื่อนสมาชิกถามความเห็น นะ ผมก็ได้เข้าไปตอบ ท่านสมาชิกว่า ในทัศนะของผมนะ การให้อภัยเนี่ย มันก็คือการที่เรา รักคนที่เกลียดเรา อืม เราจะไม่เกลียดตอบ ก็เรียกว่าเรายกระดับจิตของเราที่สูงขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราเกลียดคนที่รักเรา มันจะกลับกันนะ เกลียดคนที่รักเราคือหมายถึงว่าคนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรให้ แต่เราเกลียดเขา คุณภาพจิตเราก็จะแย่ลง ต่ำลง ถูกไหมครับ มันจะสลับกัน ผมก็เข้าไปตอบประมาณนี้แหละ ท่านก็ มาน้อมรับ คำชี้แนะของผม แต่ผมก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมาก ผมคอมเมนต์แค่นั้นนะอืม แต่ผมจะอธิบายต่ออีกนิดนึงว่า ในแต่ละวันเนี่ย ท่านต้องเจอกับผู้คนจำนวนมากมาย ที่ความคิดจิตใจ ก็แตกต่างกันไป ความรู้สึกนึกคิดของแต่ละคนก็ตามระดับของสติปัญญา สิ่งที่ต้องเจอแน่ๆคืออะไรรู้ไหม กิเลสของมนุษย์แต่ละคน ท่านจะวางใจยังไง ให้ ต้องรับสภาวะกับ กิเลสของมนุษย์แต่ละคนในแต่ละวัน อืม โดยที่จะไม่ทำให้ท่านเสียสมดุลจิต <laughs> คนบอกว่าอาจารย์ต้องบอกว่าวางอุเบกขาใช่ไหม ใช่ครับ อืม วางอุเบกขา แต่ก่อนจะวางอุเบกขานะ ถามว่ามีคนมาทำให้ท่านโกรธไหม มี แล้วท่านรู้สึกโกรธไหม รู้สึก แต่รู้สึกไม่นาน ทำไมท่านถึงรู้สึกไม่นาน เพราะท่านวางใจไง ท่านวางใจรู้เท่าทันอารมณ์ของมัน รู้เท่าทัน เรียกว่าเราต้องทำตัวให้เป็นมิตรกับความโกรธ งงไหม ทำตัวเป็นมิตรกับความโกรธ เมื่อไรก็ตามนะที่มันมีอารมณ์จากภายนอกเนี่ย นะที่เรารับจากผัสสะของเราเนี่ย จากอายตนะต่างๆเนี่ยจากตาจากหูจากอะไรเนี่ย ที่เรารับเนี่ยนะความรู้สึกทางใจ เรารับจากภายนอกที่เป็นกิเลสของคนอื่นเนี่ย มากระทบกระทั่งกับเรา ยิ้มสู้เลย บอกว่ามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> คิดว่ามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเออมึงมาเลย เดี๋ยวกูจะคุยกับมึงแบบเพื่อนฝูงเลยมาเลย เออคุยกับเขาเลย อืม เพราะอะไรรู้ไหม อุเบกขาครับ อุเบกขามันมาคู่กับเมตตามุทิตา มันมาคู่กันหมดเมตตามาคู่กรุณา กรุณาก็มาคู่กับมุทิตาและอุเบกขา มันเป็นพวงที่เกี่ยวร้อยกันมาเป็นสัมพันธ์กัน อืม ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวล ท่านเมตตาเขาเมตตากิเลส นะคุยกับเขาเหมือนเพื่อนฝูงมาเอ้ยกูรู้นะมึงต้องการอะไรเอาหน้าเอาหน้าใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยๆคุยกัน อืม อ่า โยนท่านโยนสาดน้ำร้อนมาใช่ไหมโอ๊ยรู้ละรู้สึก สะดุ้ง แต่ไม่เป็นไรเออเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันนะ เราวางใจแค่นี้วางใจว่ามองให้เห็นกิเลสคือเพื่อนฝูง งงไหมครับไม่ต้องงง พูดง่ายๆ มองให้เห็นเป็นธรรมดา เมื่อกิเลสเป็นเพื่อนกับท่านเนี่ย ท่านจะตีสนิทกับเพื่อนเลย เพื่อนท่านจะทำอะไรก็ตามแต่ ช่างเขาเพราะเราเมตตากับเขาเรารักเขาปล่อยเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ไม่ว่าเขาไม่ตัดสินเขา เพราะใจเราอยู่ในความเป็นกลาง วางอุเบกขาสม่ำเสมอ นี่คือการรักษาสมดุลที่ผมใช้อยู่ ในฐานะนักวิปัสสนา มองโลกอย่างเข้าใจ มองชีวิตอย่างเข้าใจ อะไรจะเกิดขึ้นช่างมันเถอะ เราไม่กลัวหรอกเพราะเราเพื่อนกัน <laughs> แง่คิดก่อนนอนสวัสดีครับ